สวัสดีครับสวัสดีครับ มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็ อยู่ในกรุงเทพของเรานี่เองนะครับ อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ทะเลกรุงเทพนะครับ ก็ เขาจะทำสะพานนะครับทำสะพาน ซึ่งทำออกมายื่นออกมาในทะเลนะครับ ก็ ที่นี่ก็สามารถปั่นจักรยานมา ชมได้นะครับ แล้วก็เดินมาได้นะครับ ไปกลับก็ประมาณเกือบเก้าโลเนาะ ก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เปิดทุกๆวันนะครับ เปิดทุกๆวันนะครับ ใครอยากมาชม บรรยากาศสวยๆนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็มา ได้นะครับ ทะเลกรุงเทพนะครับ ทะเลกรุงเทพ อยู่ในกรุงเทพนี่เองนะครับ ก็ อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ต้องไปไกลนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ